เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ Pro M ใน Pro Review กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว figure นะครับผม yuihirasawa Yui นั่นเองนะครับแล้ว figure ของ yuihirasawa Yui วันนี้ที่จะเอามารีวิวก็คือ sq นะครับผมเป็นตัวนี้เป็นงานเก่าแล้วน่าจะหายากแล้วนะครับผมนะดูจากสภาพกล่องแล้วก็น่าจะรู้แล้วว่ามันแบบ เก็บไว้นานจนแบบโอ้ไม่ได้เอามาแกะสักทีนะเดี๋ยวเรามาดูรอบกล่องกันนะว่าเป็นยังไงนะครับกล่องจะเยินนิดนึงนะเพราะว่าเก็บไว้นานเกินนะ เห็นไหมครับภาพมันจะเป็นอย่างนี้มา ข้างๆเหมือนกันครับประมาณนี้เลยฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นไงนะครับผมไป ดูข้างในกันนะนี่ หนึ่งชิ้นสองชิ้น สามชิ้นนะสามชิ้นนะครับ อืม พอมีอีกหนึ่งครับอีกหนึ่งส่วน นี่เก็บไว้นานนะ แต่ยังเอี่ยมอยู่เลยเพราะมันอยู่ในในกล่องตลอดนะอยู่ในซีลตลอดนะครับผมโอเคฐานเรียบร้อย โอ้นี่ครับผมมี คู่มือให้ด้วยนะ กีตาร์ตัวโปรด ของน้อง yui ของเรานั่นเอง มีสายสะพายมีสายแจ็คนะมีหัวแจ็คด้วย ก็ตัวกีตาร์กีตาร์ไม่มีสายแน่นอนนะครับเป็นแค่งาน sq หรืองาน premium figure จะไม่มีสายกีตาร์ให้ครับต้องเป็นพวกงาน fig scale ราคาแพงๆมันจะมีให้ ส่วนลำตัว ส่วนหัวครับผม มาประกอบประกอบประกอบ ชึบ เราจะยังไม่ตั้งดีกว่าเดี๋ยวประกอบให้เสร็จก่อนดีกว่าเนาะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดทีเดียวเลย เย้ยตกใจ โอเค <coughs> สองชิ้นประกอบร่าง is is โอ้โห แน่นจริง ยังใหม่อยู่เลยนะ โอเค แน่นเปรี้ยแน่นเปรี้ยเรียบร้อย อืม เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็มาประกอบกับฐานได้เลย โอเค เรียบร้อยครับผม ทำการ แกะกีตาร์ กีตาร์ครับ นี่ ของจิ๋วที่มันดูดีจริงๆแล้วก็ สายแจ็คสายสะพายคู่มือหัวแจ็คด้วยมีหัวแจ็คด้วยนะ จิ๋วจิ๋ว โอเค กระจิ๋วหลิวระวังอย่าให้หาย หัวแจ็คมันใช้แค่สองหัวนี่แต่มันมีมาให้สามอ่ะ ทำมาเกินเหรอ โอเค มันใช้แค่อันเดียวนะครับแต่อันนี้คือเขาให้มาสำรองเผื่อหายเพราะว่ามันเป็นของชิ้นเล็กนั่นเองเพราะงั้นเราจะเก็บเอาไว้นะ จึ๊บเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็สายสะพายกีตาร์เอาฝั่งที่ปรับเอาไว้ตรงนี้ ปึ๊บ ก็จะอยู่ในสภาพนี้ จับกีตาร์ แล้วก็ ของมา ใช่ปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปะวะอ๋อมันจะมีตุ่มอยู่ข้างหลังนี้ด้วยแต่แกะให้ดูก่อนเออใช่ใช่ใช่ นี่จะเป็นตุ่มยึด เราดูจากตัวปุ่มตัวนี้ได้ คิดอยู่ข้างหลังปะวะ อ๋อยึดตรงไหล่ไหล่ของ yui เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูให้เห็นก่อน เอาหัวออกก่อนนะ yui นี่ไงเราจะได้รู้ว่าใส่ถูกด้านหรือเปล่าครับมันจะมี รูตรงนี้ซึ่งเราจะใส่เข้าไปตรงนี้ต้องใส่ตรงนี้ก่อนใส่หัวนะ งั้นฝั่งที่เป็นปลอกปลอกปรับประดับจะอยู่ด้านหลัง ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วเราค่อยใส่หัวเข้าไปที่จริงใส่ กีตาร์ก่อนก็ได้นะ กีตาร์วางไว้ที่มือ อ๋อแล้วมือมือของ yui จะอยู่ตรงท้ายกีตาร์อย่างนี้เลยเหรอ ว่าตอนดึงขึ้นมาสูงนะดึงขึ้นมาใส่ตรงนี้ ปึ๊บ ติดแล้ว แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บเรียบร้อยนี่ไงจะอยู่ระดับนี้พอดี แบบเดียวกับรูปเลย เอาหัวน้อง yui มา ไหนวะนี่ ปึ๊บเรียบร้อย ถ้าตรงตามรูปนะนี่มันจะต้อง อยู่ที่คอร์ดนี้ ประมาณคอร์ดนี้ ที่มันก็ไม่ตรงเป๊ะนะแล้วแต่เราจะขยับ ตอนนี้ก็ได้ที่จริง อ่ะแล้วแต่เราแล้วกันแล้วเราจะปรับแค่ไหนนะ คิดว่าแค่นี้น่าจะโอ้แล้วก็จัดสายแจ็คให้เรียบร้อย แล้วแต่เราจะจัดเลย สายแจ็คมันจะ มันจะหงิกอีกนิดนึง มันจะไม่เป๊ะตามรูปนะ ประมาณนี้ แล้วแต่เราจะจัดแล้วกัน เราจัดตามนี้แล้วกัน มันจะไม่วนสวยเหมือนในรูปเลยว่าสายมันแบบเนาะเราต้องจัดเองนะถ้าในรูปมันก็จะ มันจะวางให้เรียบร้อย เราก็จัดไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน มันไม่สายมันต้องเอามายืดนิดนึงอ่ะเพราะมันสายมันงอเก็บไว้นานเกินนะ จัดไงก็ไม่สวยเลยอย่างนี้ ต้องดัดสายอ่ะต้องดัดสายสักใช้เวลาดัดสายสักระยะนึงนะแต่ว่าเราเลยรีบรีวิวแล้วกันไม่เสียเวลานะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคเสร็จแล้ว ทีนี้เองไม่ยากกับการประกอบ ฮิราซาวะ yui ในงาน sq เป็นงาน ทำมาตัวเดียวด้วยนะเพื่อนๆในสมาชิกไม่มีนะงานนี้บอกให้ ประมาณนี้ จริงมันต้องสูงกว่านี้แหละ จริงมันต้องสูงอย่างนี้แหละต้องมุมนี้ นี่ก็เป็นมุมนี้เออจะดีมากแต่ว่า มันต้องตั้งกล้องสูงมาก <laughs> เอาเป็นว่าเอาเอาให้ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะแต่จริงมันควรจะเป็นมุมนั้นแหละนะครับ โอเคก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงาน yuihirasawa yui sq นะครับผม Special Quality Figure นะครับผมนะก็ อ่ะหวังว่าจะชอบกันนะสำหรับคลิปรีวิวของเล่นนะฮะใครที่ อ่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่แล้วไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อติดตามตอนต่อไปว่า อ่าครั้งหน้าจะเอา figure ตัวไหนมารีวิวให้ดูกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานอื่นๆในช่อง M Lunatic ด้วยละกันนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่องทาง Facebook นะครับ M Lunatic Studio นะครับฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะครับผมโอเคงั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่กับ Pro Review ในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แต่แนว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 